นี่พวกเธอ เมื่อกี้ฉันเห็นเพื่อนกำลังสูบบุหรี่อยู่ตรงหลังโรงเรียนนั่นแหละ
จริงเหรอ ใครบ้างอ่ะ
ฉันเห็นมีอยู่สองสามคนแต่ฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วพวกเราจะมีนะเราจะต้องปรึกษากันก่อน แล้วเราค่อยไปบอกคุณครู
เธอคิดว่าควรทำยังไงดีชมพู่
งั้นเราลองไปถามพวกนั้นก่อนดีไหมว่าทำแบบนั้นไปทำไม
ไปสิ
ไปสิ
นี่พวกเธอรู้ไหมว่าสิ่งที่พวกเธอทำอ่ะมันผิดกฎหมาย
อันตรายต่อสุขภาพด้วย
พวกเรามีปัญหาครอบครัวแล้วไม่รู้จะคลายเครียดยังไง
และพวกเธอไปหาซื้อมาจากที่ไหน ใครเป็นคนขายพวกเธอ
พวกเราสั่งมาจากทางออนไลน์
เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่พวกเธอทำอ่ะมันไม่ใช่ทางออกเลย
เสียสุขภาพแถมเผลอๆโดนจับอีก
เราจะพาไปดูโทษของบุหรี่ไฟฟ้าเป็นคุณลุงของเราเอง
งั้นไปกันไป
ลุงจ้าหนูพาเพื่อนมาเยี่ยมจ้า
มากันมายัง
ลุงจ๊ะหนูอยากให้คุณลุงเล่าประสบการณ์ที่คุณลุงเคยสูบบุหรี่ให้เพื่อนๆฟังจนทำให้คุณลุงต้องเป็นโรคแบบนี้
มันจะไม่ค่อยเล่านะ ตอนวัยรุ่น ลุงก็แอบสูบบุหรี่ สูบกับแก๊งเพื่อน เพื่อนๆลุงเนี่ย ก็สูบกันทุกคน แอบสูบบริเวณหลังโรงเรียน ช่วยกันดูต้นทาง ว่าใครจะมาเห็นว่าแอบสูบบุหรี่ แล้วก็ไม่เข้าเรียน บางวันก็จะพากันหนีเรียน กระโดดข้ามกำแพงโรงเรียน ออกไปด้านนอก สถานที่ที่มั่วสุมกันเป็นประจำ ก็คือร้านเกม ที่ร้านเกมก็จะพากันสูบบุหรี่ นั่งเล่นเกม แล้วบางครั้งบุหรี่ไม่พอก็แบ่งกันสูบกับแก๊งเพื่อนด้วย จากเคยสูบก็กลายมาเป็นคนขาย เมื่อมีเงินก็พากันเที่ยวเต ตอนนั้นมีความสุขมาก เพราะร่างกายเรามันยังไม่เป็นอะไร อยากได้อะไรก็ซื้อได้ อยากกินอะไรก็มีเงินจ่าย แต่มาตอนนี้
ดูพวกตรงนั้นสิ เหลือลุงคนเดียวแล้วที่ยังมีชีวิตอยู่
บุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้มีผลกระทบต่อสุขภาพเพียงอย่างเดียวนะคะ
ยังมีโทษทางกฎหมายอีกด้วย เราไปฟังคุณตำรวจกันเลยค่ะ
แนวทางปฏิบัติในการที่เจอนักเรียนหรือเยาวชนที่ดูดบุหรี่ในที่สาธารณะอย่างในโรงเรียนนี่ก็ถือว่าเป็นที่สาธารณะอยู่แล้วขอห้ามดูดโดยเด็ดขาดอยู่แล้วแต่ถ้าเจอถ้าเจอเนี่ยน้องๆอาจจะโดนตำรวจเนี่ยจับไปที่โรงพักแล้วก็ปรับเสียค่าปรับนี่ประมาณ ห้าพัน ได้ ถึงบอกให้เตือนให้นักเรียนให้รู้ด้วยโทษอ่ะมันหนักขึ้นหนักขอบคุณครับ
สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่า ดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล การพนันเล่นไปก็ยากจน เกิดเป็นคนละและเลิกจึงเบิกบาน ด้วยความปรารถนาดีจาก
สภานักเรียนโรงเรียนวัดเจ็ดริ้วสาครกิจโกศล